สาม ลำดับของการตรวจประเมินหรือว่าการ Audit ที่ในชีวิตของคนทำระบบ ISO ต้องเจอมีอะไรบ้างค่ะ หนึ่ง ค่ะก็คือ first party audit นะคะ หรือว่าการตรวจประเมินในลำดับแรกนะคะ ภาษาบ้านๆของเราที่เรามักจะคุ้นเคยหรือมักจะเรียกกันก็คือการ internal audit ค่ะ เป็นการตรวจประเมินของคนในองค์กรของเราเองค่ะ ที่มาตรวจแล้วบอกว่าเออเพื่อนทำถูกต้องสอดคล้องตามข้อกำหนด สอดคล้องตาม procedure สอดคล้องตามวิธีการที่ได้กำหนดไว้ไหม สอง ค่ะ second party audit ค่ะ คือการตรวจประเมินลำดับที่ สอง นะคะ ก็เป็นการตรวจประเมินของผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเรานะคะไม่ว่าจะเป็นลูกค้ามาตรวจประเมินเรานะคะหรืออาจจะเป็นว่าที่ลูกค้ามาตรวจประเมินเราว่าเราเนี่ยเหมาะสมมีคุณสมบัติสมควรกับการที่จะเป็นเออซัพพลายเออร์ของเขาหรือเปล่านะคะหรือแม้กระทั่งว่าเราเนี่ยไปตรวจประเมินซัพพลายเออร์นะคะ หรือว่าว่าที่ซัพพลายเออร์ว่าที่ outsource ของเราก็ตามนะคะดังนั้นการตรวจประเมินในลำดับที่สองอะค่ะ จะเป็นการตรวจประเมินที่อาจจะอิงตามตัวของ requirement หรือว่าอิงตามตัวของ standard ขององค์กรด้วยนะคะอันดับที่ สาม ค่ะ เขาเรียกว่า third party audit ค่ะ third party audit คือการตรวจประเมินของ ซี บี นะคะ หรือว่า Certified Body ค่ะ ผู้ให้การรับรองระบบ ISO ซึ่งในประเทศไทยมีหลายเจ้ามากๆ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆจะเลือกเจ้าไหนนะคะการตรวจประเมินในระดับที่ สาม เนี่ยเขาจะ based on ตามข้อกำหนดนะคะที่เราต้องการขอการรับรองนะคะแล้วก็ based on ตาม procedure ที่เราเขียนมาว่าเราจะทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเพื่อให้สอดคล้องกับข้อกำหนดนะคะและนี่คือ สาม ลำดับนะคะของการตรวจประเมินระบบ ISO นั่นเองค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความสุขกับการทำระบบ ISO ค่ะ